การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.แม่เมาะ กับการวิจัยและพัฒนาวัตถุพลอยได้จากการผลิตไฟฟ้าและการทำเหมืองให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยเฉพาะหากวัตถุพลอยได้นั้นจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศชาติ ถือเป็นสิ่งที่กฟผ.ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ จากวิสัยทัศน์ดังกล่าวได้มีการวิจัยจนพบว่าสารฮิวมิคสามารถใช้ประโยชน์ต่อยอดให้กับการเกษตร กระทั่งล่าสุดกฟผ.ได้ผลิตและเปิดตลาดขายฮิวมิค วัตถุพลอยได้จากการทำเหมืองแม่เมาะ ช่วยเพิ่มผลผลิตหนุนเศรษฐกิจหมุนเวียนภาคการเกษตร สนับสนุนเกษตรกรเข้าถึงผลิตภัณฑ์ ช่วยเพิ่มผลผลิต ลดค่าใช้จ่าย สร้างความยั่งยืนในภาคเกษตรกรรม
ก็ประโยชน์ที่ได้จากตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็คือมี แนวโน้มที่จะนำมาใช้ลดการใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีในกระบวนการเกษตร ตัวผลิตภัณฑ์ฮิวมิกเนี่ยมันมี ประโยชน์ในการเรื่องปรับปรุง ดิน แล้วก็มีธาตุอาหาร บางตัวที่ทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็มีผลผลิต ได้ดีกว่าเดิมครับ
โดยเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ณ กฟผ.แม่เมาะ จังหวัดลำปาง นายบุญยนิต วงศ์รักมิตร ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกฟผ.ร่วมพิธีส่งมอบฮิวมิค วัตถุพลอยได้จากการทำเหมืองแม่เมาะ ให้แก่ผู้ซื้อ พร้อมให้ข้อมูลคุณสมบัติเชิงลึก และประโยชน์ของฮิวมิค เพื่อสนับสนุนชุมชนและเกษตรกรให้เข้าถึงผลิตภัณฑ์ฮิวมิคในราคาย่อมเยา โดยได้มีการเปิดเผยว่าการทำเหมืองของกฟผ.แม่เมาะจำเป็นต้องเปิดหน้าดินที่ปิดทับถ่านหินลิกไนต์ออก และนำไปทิ้งอย่างพื้นที่ที่กำหนดไว้ ซึ่งจากการศึกษาวิจัยพบว่าหน้าดินดังกล่าวมีชั้นลีโอนาไดต์ซึ่งเป็นชั้นดินที่มีอินทรีย์วัตถุสำคัญแทรกอยู่ คือสารประกอบฮิวมิกหรือกรดฮิวมิก กฟผ.ได้ศึกษาวิจัยกระบวนการการคัดแยกสิ่งเจือปนออกจากลีโอนาไดต์เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม และพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ฮิวมิกแบบน้ำเป็นผลพลอยได้ ซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีหลายประการ โดยเฉพาะอินทรีย์วัตถุที่มีปริมาณสูง มีธาตุอาหารจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชหลายชนิด ทั้งนี้กฟผ.แม่เมาะได้ตั้งโรงงานต้นแบบสำหรับผลิตฮิวมิกแบบน้ำ ความเข้มข้น 3-5% มีขนาดกำลังผลิตประมาณ 32,000 ลิตรต่อเดือน และยังมีศักยภาพที่จะขยายกำลังผลิตได้มากกว่า 100,000 ลิตรต่อเดือน
สำหรับตรงนี้ก็คือโรงงานต้นแบบ ที่เรามีการผลิตตัวผลิตภัณฑ์ฮิวมิกนะครับ ก็คือมีกระบวนการทำในการสกัดเนี่ยก็คือเราจะนำลีโอนาไดต์ที่ได้จากการทำเหมืองเนี่ย จำนวนประมาณ100กิโล ตัวลีโอนาไดต์100กิโลเนี่ยต่อน้ำ 1,000 ลิตร กระบวนการผลิตเนี่ยก็คือจะใช้การ บดแล้วก็ใช้การด่างสกัดทำการสกัดแล้วก็มีเครื่องจักรทำงานไปประมาณ 6-8 ชั่วโมง ก็จะได้ตัวสารสำคัญที่เราเรียกว่าฮิวมิกเนี่ยได้ประมาณ 800 ลิตรต่อครั้งนะครับ
สำหรับการผลิตฮิวมิคถือเป็นการใช้วัตถุพลอยได้ หรือของที่ต้องทิ้งจากการทำเหมือง ให้เกิดประโยชน์ และเพิ่มมูลค่าได้ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน จำหน่ายในราคาย่อมเยาเมื่อเปรียบเทียบกับราคาขายทั่วไปในท้องตลาด สอดรับกับปริมาณความต้องการในงานฮิวมิคทั่วโลกที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นปีละมากกว่า 10% ขณะที่ประเทศไทยมีการนำฮิวมิคมาใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้น จึงถือเป็นการช่วยเหลือชุมชน เกษตรกรให้เข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มผลผลิตและลดค่าใช้จ่ายในการทำเกษตรกรรมลงได้มาก
อนาคตในการตลาดของผลิตภัณฑ์ฮิวมิกตัวนี้นะครับ ก็ทางกฟผ.แม่เมาะเนี่ยก็วางแผนว่าจะมีการใช้หลากหลายช่องทางก็คือเขามีการขยายผลไปในการใช้ในพื้นที่ก็คือ วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรในพื้นที่ ได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ อีกช่องทางก็คือเวชภัณฑ์เรื่องยาแล้วก็เครื่องสำอางนะครับ แล้วก็มีการขยายผลไปในเรื่องการศึกษา พืชแต่ละชนิดว่า สัดส่วนเท่าไหร่ที่เหมาะสมกับการผลิต พวกพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะ ในการผลิตตัวนี้ก็คือตั้งเป้าไว้ว่าปีละ100,000 ลิตรนะครับต่อปีเพื่อที่จะมีการใช้งานได้ครอบคลุมพื้นที่การเกษตรของประเทศไทยนะครับ